ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยโอเกียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กิจกรรมเกมชมวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายผู้ชมมีกิจกรรมใหม่ <laughs> ไม่ใช่ ผมจะมาประกาศรางวัลนะผู้ชมครับบัตร Garena นะผู้ชมครับ3รางวัลที่ผมพูดมาเมื่อเช้าว่าสอนรับหมวกฟรีผู้ชมครับจริงๆก็คือการแจกนะผู้ชมครับผมก็จะแจกนะผู้ชมครับก็คือ วันศุกร์นี้ผมก็จะแจกคุณผู้ชมก็คือของที่จะแจกวันเสาร์ผมจะมาแจกวันศุกร์แทนส่วนอันนี้พิเศษคุณผู้ชมผมแจกให้ปีใหม่เฉยๆคุณผู้ชมครับใครที่เป็นสายฟรีนะผู้ชมก็อย่างที่บอกไว้แล้วในคลิปว่าสายฟรีห้ามพลาดคุณผู้ชมก็คือผมแจก3รางวัลนะครับในคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์ผมจะมาแจกอีกคุณผู้ชม5รางวัลนะครับคุณผู้ชมถ้าใครอยากได้เพชรฟรีอยากได้หมวกนี้ฟรีคุณผู้ชมหรือไม่อยากได้หมวกอยากได้เพชรก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับก็ สามารถที่กดติดตามไว้กดกระดิ่งคุณผู้ชมและรอมาเม้นวันศุกร์ได้คุณผู้ชมครับโอเคนะครับคุณผู้ชมไปดูกันเลย ก็ นี่คุณผู้ชมครับนี่คือคลิปที่ผมแบบว่าบอกไว้เมื่อเช้าคุณผู้ชมว่าผมจะแจกนี่คุณผู้ชมคลิปนี้เลยนี่คุณผู้ชมครับแจกเพชรเม้นยูดีไว้คุณผู้ชมก็คือรับหมวกปาโลมาฟรีแต่คือได้แค่หมวกปาโลมานะเพราะว่าคือผมงบน้อยคุณผู้ชมก็ได้แจกเป็นหมวกปาโลมาแทนไม่เติมให้50นะเติมให้20 บาทคุณผู้ชมครับก็ ไปลุ้นเอาคุณผู้ชมครับก็ลุ้นเอาว่าใครจะได้คุณผู้ชมครับมีคนเม้นไม่เยอะเท่าไหร่คุณผู้ชมเคลียร์คอมเมนต์ละนี่คุณผู้ชมลุ้นเลย50คอมเมนต์คุณผู้ชมครับไม่เยอะเท่าไหร่คุณผู้ชมนี่คนแรกคุณผู้ชมครับ สันทัศน์นะครับสุขแจ่มนะครับคนนี้ได้ไปคุณผู้ชมคนแรกคุณผู้ชมครับก็ นี่เลยคุณผู้ชมพอคนที่ได้ผมก็เติมให้เลยคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรน้องมาเม้นอยู่ดีไว้น้องก็รอลุ้นอย่างเดียวคุณผู้ชมว่าน้องจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็ทำการซื้อบัตรเติมเกมก่อน ซื้อบัตรเกน่าคุณผู้ชมครับ5ใบ ก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมซื้อเว็บขั้นเทพเหมือนเดิมคุณผู้ชม อ้าว เงินคุณไม่เพียงพอ อ๋อไม่ได้ซื้อ5ลืมไป ว่าเงินไม่พอ ผมซื้อแค่3กดผิด โอเคคุณผู้ชมครับคือตกใจเลยเงินคุณไม่พอ คือแบบ ลืมไปว่าผมไม่ได้ซื้อ5ลืมไปว่าปกติเคยชินนะคุณผู้ชมว่าปกติทุกวันเสาร์อะผมจะซื้อ5ใบเพื่อแจกคุณผู้ชมครับแต่วันนี้คือผมแจกแค่3ไงเพราะว่าเป็นพิเศษคุณผู้ชมครับแจกพิเศษให้คุณผู้ชมครับ3ใบเดี๋ยวดูก่อน3ใบเวลาตอนนี้ 18 นาฬิกาครับคุณผู้ชมครับก็จะเช็คอยู่คุณผู้ชมครับถ้าเกิดดูว่าตรงกับวันที่ 5 ใน 18 นาฬิกา 3 นาที โอเคคุณผู้ชมแสดงว่าอันนี้ นี่คุณผู้ชมแล้วก็ก๊อปมาเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครพลาดวันนี้ไปคุณผู้ชมไม่ต้องเสียใจหรือใครได้วันนี้คุณผู้ชมก็สามารถมาเม้นต่อได้คุณผู้ชมครับในวันศุกร์นี้นะคุณผู้ชมก็คือมีแจกอีกนะครับวันศุกร์ ST ตาหน่อยนะครับคุณเนี่ยใครวะ <laughs> จำไม่ได้แต่คุณนะมี ST ด้วยเหมือนคนที่เคยอยู่ในแคนหรือเปล่า เอาละครับคุณผู้ชมครับมา คนที่2ชมคนนี้อ้าวได้อีกแล้วคุณผู้ชมครับคนนี้คือคนที่เคยได้ตอนรางวัลที่ว่าเม้นเร็วนะครับมันมีรางวัลเม้นเร็วด้วยมีช่วงนึงพี่จัดกิจกรรมแบบว่าอ่ะใครดูคลิปพี่จบแล้วเม้นเร็วสุดไม่เม้นคนแรกเลยอ่ะ พี่จะให้คนนั้นนะครับคนนี้ก็คือคนที่ได้ในรางวัลในตอนนั้นผู้ชมก็คือ มาดูคลิปแล้วก็เม้นเร็วสุดผู้ชมถึงจะเม้น3บรรทัดก็เหอะคือเขาไม่แต่ว่าตอนนี้น้องก็เม้นจบ3บรรทัดอ่ะ มันไม่มีคนอื่นเม้นต่อผู้ชมตอนนั้นแต่พี่ลืมแคปหน้าจอแต่ว่าพี่ก็กดปักหมุดไว้เลยว่าเออคนนี้ได้นะอะไรอย่างงี้ผู้ชม ก็ได้ไปผู้ชมครับต่อมามาดูคนที่3ผู้ชมว่าใครจะเป็นคนได้นะครับสำหรับคนที่3ผู้ชม ฮึบ ไม่อ่านดีกว่าพี่กลัวอ่านผิด ผมติดตามพี่มานานแล้วครับยังไม่เคยได้อะไรเลย กับคนอื่นเขาเลยครับ ผมได้ผมจะดีใจผมก็ดีใจแล้วครับ โอเคครับน้องครับน้องได้เลยนะครับนี่ติดตามมานานแล้วก็ได้ไปแล้วนะผู้ชมครับก็ อย่าลืมนะครับวันศุกร์มีแจกอีกนะผู้ชมครับวันศุกร์นี้พี่มีแจกอีกรอบนึงก็อย่าลืมนะครับก็ เข้ามาเม้น UID กันได้ครับผู้ชมครับดูคลิปให้จบกดไลค์กดแชร์กดเม้น UID ผู้ชมครับหรือจะไม่แชร์ก็ได้น้องดูคลิปก็พอครับน้องเม้น UID แล้วน้องดูคลิปพี่ให้จบฟังกติกาดีๆผู้ชมครับวันศุกร์นี้มีแจกเหมือนเดิมผู้ชมง่ายๆครับแค่เข้ามาเม้น UID นะครับศุกร์นี้มีแจกอีกนะครับแจกรางวัลเป็นหมวกเหมือนเดิมผู้ชมก็คือแจกเพชรให้อ่ะพี่แจกเพชรให้68เม็ดแล้วน้องก็จะได้หมวกนะครับปลาโลมานะเอาไปใส่เล่นด้วยนะผู้ชมครับก็ประมาณนั้น นะครับช่องพี่ก็ไม่มีอะไรมากผู้ชมก็แจกกันง่ายๆอย่างนี้ผู้ชมก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามมันผู้ชมครับช่อง pjtpe ผู้ชมเดี๋ยวกด stop ไปก่อนเดี๋ยวมันดังนี่นะครับช่อง pjtpe นะผู้ชมจะครบแสน sub แล้วถ้าแสน sub เดี๋ยวมีแจกรางวัลใหญ่กันอีกนะครับผู้ชม ก็สามารถมาดูได้ผู้ชมทำเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นเกมแล้วก็กิจกรรมอ่ะส่วนใหญ่พี่จะรีวิวกิจกรรมแล้วว่ากิจกรรมไหนน่าเล่นกิจกรรมไหนดีกิจกรรมไหนไม่ดีนะครับประมาณนั้นนะครับผู้ชม แล้วก็ส่วนช่องหาหนัง spoil นะครับที่หลายคนถามอ้าวมันกลับมาทำคลิปแล้วเหรอ ตอนแรกมันบอกมันจะเลิกทำ5อันดับหัวโจกของมันจิกเกิลนะครับ กลับมาทำคลิปแล้วหรือ เห็นบอกจะเลิกทำไปพักหนึ่ง เอาละครับเอาว่าช่องหาหนัง spoil สวัสดีครับทุกท่านผมแอดมินช่องหาหนัง spoil นะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจ กันมาตลอดนะครับแต่ผมขอหยุดการ spoil หนัง4 เดือนที่แล้ว4 <laughs> เดือนแล้วก็พ้นหมดหยุดการ spoil หนัง แล้วเขาก็กลับมาทำอีกครั้งนะแต่เขาไม่บอกนะผมทำเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาเพิ่งอัพโหลดได้2คลิปแสดงว่าหาหนัง spoil เริ่มจะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผู้ชมครับก็ใครที่ติดตามอยู่ก็มาติดตามต่อไปได้ผู้ชมมาหาหนัง spoil เขาจะกลับมาทำคลิปแล้วนะแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าหาหนัง spoil ไม่ใช่พี่นะครับเพื่อนพี่นะครับเป็นเพื่อนกันนะครับตอนสมัยเรียนประถมนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับไม่ใช่พี่นะครับย้ำว่าไม่ใช่พี่นะครับคือเป็นเพื่อนพี่เฉยๆนะครับ เขาเป็นเพื่อนพี่นะครับเขาไม่ใช่พี่นะครับไม่ต้องมาบอกพี่ว่าเอ้ยพี่ครับ พี่กลับมา spoil หนังหน่อยไม่ใช่ช่องพี่ครับถ้าช่องพี่800,000 sub ป่านนี้ พี่ขับแลมโบกินี่ไปแล้วครับน้อง <laughs> ล้อเล่นครับผู้ชมไปแล้วแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์มีแจกอีกนะผู้ชมอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพนะครับผู้ชมครับก็เติมถูกสะดวกปลอดภัยไว้ใจขั้นเทพผู้ชมมีทุกเกมนะผู้ชมเติมตรงแผ่นผ่าน UID ก็จะถูกหน่อยผู้ชมก็เห็นปะ300เพชรนี่แค่86 บาทผู้ชมครับก็ถูกมากผู้ชมอันนี้คือแบบถูกจริงๆผู้ชมครับใช้แค่ UID เท่านั้นนะครับผู้ชมก็มาเติมกันได้ผู้ชมครับที่เว็บขั้นเทพผู้ชม item code จะมีปะ มี item code ขายยังเฮ้ยมีแล้วผู้ชม นี่ครับมี item code ขายแล้วตอนแรกผมนึกว่าไม่มีครับผู้ชม อันนี้คืออะไร หน้าตาแปลกๆ การ์ด โอ้มีการ์ดโปเกมอนเนี่ยผู้ชม เฮ้ยเอาจริง โอ้พัฒนากันเยอะเดี๋ยวนี้มีการ์ดอะไรมาขายด้วยผู้ชมแต่ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่เล่น เกมแนวนี้ผู้ชมแต่ว่ามีโค้ดการ์ดขายด้วยผู้ชมมี4บาทด้วย12บาท9บาท มันคือเกมอะไรผู้ชมครับผมอยากรู้ มีการ์ดขายด้วยดูราคา9บาท5บาทผู้ชมเหมือนโปเกมอนนะ ก็สามารถมาลองซื้อได้ผู้ชมแล้วนี่ไอวอล อันนี้เป็นโค้ดนะผู้ชมมาโค้ดดีแท็กนะผู้ชมที่มีตอนนี้ไอวอลผู้ชม19บาทเอง ก็ถ้าผมแสน sub เดี๋ยวผมมาซื้อแจกผู้ชมครับแต่ถ้าผมไม่แสน sub ก็ซื้อเอาเองผู้ชมมีโค้ดขายนะตอนนี้ขั้นเทพมีโค้ดขายนะครับผู้ชมอย่าลืมมาซื้อกันได้ผู้ชมตอนนี้มีแล้วมีอะไรอีกเนี่ย ID ครับ ID ดู ID มั้งผู้ชม item code ID มีมาขายแล้วผู้ชมครับตอนนี้เริ่มอัปเดตแล้วผู้ชมครับมีโค้ดมี ID มีอะไรมาขายแล้วตอนนี้ ID ทั้งหมดก็มีแค่ PB อย่างเดียวผู้ชมยังไม่มี Free Fire นะครับ สามารถมาซื้อกันได้ผู้ชมตอนนี้ขั้นเทพมีโค้ดขายแล้วนะครับตามนั้นแต่โปเกมอนนี่ผมไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไรผู้ชมผมไม่เคยเล่นนะผู้ชมโปเกมอนน่ะรู้ครับแต่ไม่เคยเล่นนะครับเกมโปเกมอนนะครับก็เลยไม่รู้ว่า มันเอาโค้ดไปทำอะไรได้ผู้ชมก็ตามนั้นผู้ชมมีราคาถูกมากเลย5บาทด้วย4บาทก็มีผู้ชมครับ ลองมาซื้อกันได้ผู้ชมครับตามนั้นไปละ โอเคผู้ชมครับและ เดี๋ยว
ป๋า เดี๋ยวนะ
แป๊บนึง ทำไมเว็บมันกลายเป็นเว็บอื่นอะ หรือเมื่อกี้ไปกดโดนเว็บอื่นไม่เนี่ยเมื่อกี้กดขั้นเทพอยู่นะ เนี่ยขั้นเทพ พอกด item code แล้วขึ้นเว็บอื่น น่าจะเป็นของขั้นเทพเหมือนกันผู้ชมเป็นเว็บ ชื่อเว็บอะไรไม่รู้ผู้ชมครับน่าจะเป็นของเครือขั้นเทพนะผู้ชมเพราะว่ากดจากเว็บขั้นเทพมาแล้วก็มาเว็บนี้ผู้ชมครับก็ มีระบบเติมเกมเหมือนของขั้นเทพผู้ชมแต่ว่า
ลองถามก่อนไหม
ไม่แน่ใจผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปซื้อแล้วกันครับโค้ดครับผมไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นซื้อแค่บัตรเติมเงินไปก่อนผู้ชมเพราะว่า มันอยู่ในเว็บขั้นเทพก็จริงแต่ผมอาจจะเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรก็ได้ผู้ชมครับก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับโค้ดผู้ชมเอาแค่ว่า เติมเกมออนไลน์ผู้ชมเติมเนี้ยคือปลอดภัยแน่นอนผู้ชมโลโก้เป็นขั้นเทพผู้ชมครับถ้าเกิดที่ไม่ใช่ขั้นเทพก็อย่าเพิ่งไปยุ่งผู้ชมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรผมรอปรึกษากับทางแอดมินก่อนนะครับผู้ชมครับโอเคไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผู้ชมอย่าลืมนะครับวันศุกร์นี้มีแจกอีก5ใบนะครับใครอยากได้หมวกฟรีก็วันศุกร์นี้มาเจอกันนะครับผู้ชม